Vios เห็บหมา
มาแล้ว Vios เห็บหมา
ไฟ Airbag โชว์ลบไฟที่ศูนย์สองครั้งแล้วไม่หายศูนย์บอกต้องเปลี่ยน
เอา
อี ซี ยู Airbag แต่เช็คอะไรที่บ้านโพบอกเลิกผลิตไปแล้ว
เอา
เคสนี้ทำไงดีครับ ยังสามารถใช้งานรถได้ตามปกติไหมครับ
รถใช้ได้ตามปกติอะไรบ้านโพบอกเลิกผลิตแล้วอะใช่ แต่ว่าคุณก็หาอะไรมือสองสิครับเซียงกงยังมีครับ
อาจจะ
ไปหาดูครับ
ก็ลองเปลี่ยนศูนย์ดูก่อน แล้วก็ถ้าเกิดว่าอีกศูนย์หนึ่งเขาบอกเหมือนกันก็ค่อยไปหาอู่นอกทำ
ไปดูพาราวินเซอร์ไป
เออ
อืม
ดูไอ้ศูนย์ใหญ่ๆที่แบบเขาสต็อกอะไรกันเยอะๆอะไปดูตรงนั้นก่อน
อืม
ยังไงยังไงก็มี
ไอ้พวกศูนย์ใหม่ๆจะไม่ค่อยมีของไปดู
อืม
อืม
ศูนย์เก่า
อืม
อ่า
ๆเออพวกแบบเคมอเตอร์พาราวินเซอร์อ่าโตโยต้าธนบุรีโตโยต้า
ยังไงก็มี
เออ
นนทบุรีไปดูอะไรที่มันเป็นแบบ conservative way dealer พวกเนี้ยอีของพวกเนี้ยเผื่อๆจะมี
กรุง เออกรุงเทพไม่มีก็ลองดูพวกเจ้าใหญ่ๆต่างจังหวัดเขาอาจจะมีส
อืม
เออ
ต็อกไว้ลอง
ไป
เออ
โทรถาม
ดูพี่ธานพาณิชย์ไปดูไอ้อะไรวะ
วจักร
ว่าว่าจากยนต์นี่ไม่แน่ใจแต่ว่าจากยนต์น่าจะมีแล้วไปดูแบบอ่าถ้าทางเหนือก็พวกไอ้โตโยต้าเชียงใหม่ใช่ไหมพวกพี่ธานพวกนั้น
อ่า
อีสานก็พวกโตต้าขอนแก่นใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ขอนแก่นฉันว่ามีเพราะขอนแก่น
พอรถ Vios เห็บหมานี่โคตรเยอะนั่นน่ะอืม
ไปดู แล้วขอนแก่นนี่สต็อกอะไรบานตะเกียงมากไปดูได้เลย
ใช่
อืม
ใช่
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ครับ
คือมันไม่ได้แก่ว่าบ้านโพเลิกผลิตแสดงว่าของมันจะไม่มีในในใน
อื
circulation มันคง
ม
โอ้ยศูนย์โตต้ามีเป็นร้อยครับผมว่ามันต้องมี
ไม่ใช่อ่ะ ศูนย์โตโยต้าสามร้อยกว่าศูนย์มันต้องมีสักศูนย์แล้ววะ
ถ้าหาไม่ได้จริงๆ
อ่ะ
มือสอง
เดี๋ยวกูถอด เดี๋ยวกูถอดไอ้คันแดงเนี้ยไปให้
เริ่มเลย
เออ